สวัสดีครับ ผม James excalibur นะครับ วันนี้เราจะไปเล่นเกม Roblox โหมดนี้น่าจะเป็นอะไรนะ อะไรคือโหมดใหม่มั้ง อะไรโหมดเทพอะไร อืม ผมว่ามัน <laughs> มันง่ายดีนะ ดูดิ เห็นป่ะ สมกับเป็นโหมดเทพ อะไรเนี่ย อ๋อมีให้ซื้อ เอ้ยนี่ง่ายว่ะ ทุกคน ลองไปเล่นดูนะ มันมันง่ายมากเลย อืม ไม่เหมือนคราวที่แล้ว เฮ้ยแม่งมาแล้ว <gasps> ต้องหนีแล้ว โอ้โห เฮ้ยแต่รอบนี้มัน มันไม่ตดให้เราว่ะ รอบนี้มันแบบ มันดูแบบ แปลกๆไหม ดวงตาสีแดง ไม่มีการตดด้วย เออ <laughs> แปลกๆดีว่ะเกมนี้ มันกลายเป็นโหมดที่แบบว่าไม่ได้โหมดตลกกันแล้ว ดูท่าทางเข้าโหมดจริงจังซะมากกว่า เนี่ย ดูดิ ปกติมันต้องตดแล้วนะ เออ รอบนี้มัน รอบนี้มันดูแบบจริงจังมากเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำเวลาได้เท่าไหร่ เพราะรอบเราเราเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง ไปดูซิว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆไหม อ่ะ อันนี้ไม่ต้องจับพั่วเลย ลงมาได้เลย อืม บังหน้าอีกเนี่ย มันโคตรแสนจะง่ายเลยผู้ชม อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น ให้ตายเลยโรบิน <laughs> โอ้ครับ โอ้โดดใส่อย่างเดียวละปั๊บ จุ๊บ จุ๊บ มับ มับ นี่ <laughs> โอ้โห แม่งโคตรจะง่ายเลย อะไรครับเนี่ย เออ อันนี้น่าจะเป็นพวกไฟ เป็นก้อนใหญ่ๆเริ่มเลย รอก่อน อ่า มันมาแล้ว วิ่งเลย มันก็ต้องวิ่งแล้วก็หลบทีละขั้นทีละขั้นนะ ถ้าข้ามขั้นเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นแหละวะ <laughs> ต่อให้มันเป็นระดับง่ายนะท่านผู้ชม ถ้าแบบว่าไม่ไปทีละขั้นก็ตายเหมือนเดิมนะ ผมเคยลัดขั้นนะ แต่ต้องวิ่งให้ทัน ต้องกระโดดให้ทันนะ แม่งโคตรเสี่ยงตายเลย เนี่ย ขึ้นไปด้านบนแล้ว อ่า ปกติตรงนี้มันจะมีเสานะ รอบนี้โอ้โหลงจูงเลยวะ ง่ายเลยครับ มันโล่งโจ้งไปหมดเลยเออทำไมมันเดินกันวะ เฮ้ยเดินออกมาดิ มันเดินแบบมันเดินตรงเลยมัน โอ้ยเนาะจะอะไรขนาดนั้น แล้วนี่มันจะเดินอ้อมเอ้ยควาย อันนี้ก็เดินตรงอย่างเดียวแล้ว เฮ้ยโดดไม่ได้ เอา โดดไหมเออ อืม แต่มันก็ยังมันก็ยังยากสำหรับเราเป็นบางจุดนะ เออบางจุดมันก็ยังยากอยู่ โอเคไปได้สบายแหละ เปิดคันโยก ทีนี้ก็จะเป็นการ speed แน่เลย ตอนพอห้องนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นการ speed นี่ไงห้องนี้แหละ อันนี้ก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะ เป็นสีแดง น่าจะเป็นห้องครัวนะไอ้ตะเกียบเวลาเรา อ๋อเราต้องอ้อมไปห้องครัวสินะ อืมกินเข้าไปน้ำเดอะแฟลตโอ้โคตรไว ปิ้ว ปิ้วปิ้ว นี่ไง โดดโดดอย่างเดียวสไปเดอร์แมน แม่งรู้สึกว่าแม่งโคตรจะง่ายอ่ะพี่ปัญหาง่ายเลย อืมแต่ก็จะมีบางจุดที่ ยัง อ่าอยากเรียกว่าอะไร บางจุดที่ยังไม่ได้มันก็มี แต่มันน้อยอะครับมันมันน้อยมาก โคตรจะน้อยเลย ตอนนี้เรารู้แม่งเกือบหมดแล้ว แต่ทำไมรอบนี้เราไม่ค่อยเห็นเพื่อนไม่ค่อยเห็นคนมาเล่นเลย ปกติมันมันเห็นคนเยอะนะเวลาเราเข้าโหมดนี้ก็โอ้โหเห็นคนวิ่งสะเลย เยอะแยะไปหมด อืม โดดไหมโดดไหม โอเค ได้แล้ว อ่า อันนี้ก็เดินง่ายช่องเริ่มเทิม ปกติช่องมันจะแคบกว่านี้นะครับท่านผู้ชมเวลาเดินเอ้ยเออช่องช่องมันจะแคบมากเลย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเดินกันได้ง่าย แต่นี่มันมันเดินง่ายมากเลยดิ มันช่องใหญ่มากเนื้อที่ให้เดิน เอ้าไอเทมโผล่ขึ้นมาเฉยเอ้าจูของกระเด้งมาเฉยเลยมันคืออะไรวะเนี่ยโอ้อ๋อพอใส่แล้วมันวิ่งเร็วกว่าเดิมครับ วิ่งโคตรไวเลย ดูดิปุ๊บอ้าวนะพอพอมันเดินไวมากไปก็ร่วงเลย ล่วงเฉย อ๋อโดด อ้าวทำไมมันอันนี้วะ โอ้ยโดดได้โอ้ตะกี้หัวมันติด หัวมันติดด้านบนเวลาเวลาโดดตะกี้หัวมันติด เดินท่ออย่างใหญ่เลยมันเดินโคตรจะง่ายเลยแต่ บางอันก็คิดไม่ถึงว่ามัน จะหลอกเราได้ ตอนโดดแล้วหัวมันติดนะ นะลงมาเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เฮ้ยปั๊บ เจ็บ อืมรอบนี้มันต้องได้แหละ โอเค เอาละ speed เลยเพื่อโดดให้ถึงอ่าโดดถึงด้วย เพราะว่าถ้าไม่ speed มันก็ถามว่าโดดถึงไหมก็โดดถึงแหละแต่มันโดดยากหน่อย นี่โดดมันลงมาเลย เปิดวาล์วให้ครบสักสามอัน รอบแรกวาล์วแรกไปแล้ว ต่อไปก็วาล์วที่สาม speed ปั๊บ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 อืม speed เร็วจัด โอเคเปิดแล้ววาล์วที่สาม มาเรียบร้อย อันนี้ก็ speed ข้ามไปเลย นี่ ง่ายไหม <laughs> เพราะว่าไม่ไม่ควรโดดที่ใกล้ๆนะฮะเวลา speed ขนาดนี้มันอาจจะเลยตกตายเลยก็ได้ <laughs> ดูดิโอ้โห อารมณ์เหมือนยังเหมือนสไปเดอร์แมนกินยาไอ้บำรุงกำลังไฟฟ้าอยู่เลย อืมว่าน่ะเห็นไหมพอ speed เร็วมากก็ เป็นแบบนี้แหละ speed เร็วเกินไป เราก็ต้อง speed ให้มันถูกจุด งั้นถ้า speed ผิดแล้วก็ ตายครับเลย เดินเดินช้าๆก่อน ใช้ speed ปั๊บอืมแล้วก็เก็บซะ โดดแค่นี้เอง speed แล้วก็ไม่ได้ speed แล้วเนี่ย โอเค โดดเข้าไปเลย speed ได้ยาวแล้วรอบนี้ อืม อ่าปกติไอ้นี่เวลาเราเดินช่องลมเราจะต้องกระโดดนะถ้าไม่กระโดดเราก็ต้องตาย ไอ้นี่ไม่ต้องโดดเลย <laughs> สบายหมาเลยเอ้าแถมวิ่งได้อีก ไม่ต้องโดดเลยครับท่านผู้ชม ไอ้ในโหมดนี่ไม่ไม่ต้องโดดเลยสบายเกิน ทั้งสบายทั้งโกงทั้งเร็วโอ้ โดดเนี่ยโอ้โหโดดโคตรไวเลยพอใส่นี่เข้าไปโอ้โหโดดตกแป๊บเดียวตกแล้วอะ ไป วิ่งเข้าแล้วก็ speed ใหม่ อันนี้จะอะไรอันนี้เราเจอพ่อครัว โอ้โหมาเหอะพ่อครัวไม่กลัวหรอก <laughs> มี speed ขนาดนี้โอ้โหมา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  วิ่งตามทันเปล่าโอ้โหพอโดนนี้ก็ติด slow ไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่อีกรอบเพื่อให้มันวิ่งเร็ว ไอ้ไอ้บอมมาดิ เดี๋ยวหา ทีท่าทีไล่ก่อนโอ้มันจะตีเราแล้วโอ้ตีไม่โดนเลย speed ไม่โคตรโกงเลยปับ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  ยิงแม่งนี่ไง ยังไงนะจวัดจวัดจวัดเลย โอ้โดนเต็มหน้า speed speed เดินไม่ทันละสิ ไม่โคตรโกงเลย เอาไว้มันช้าลงว่าสลับสลับใหม่เออสลับใหม่แล้ววิ่งเออเออนั่นแหละ ยิงแม่งเออไม่ โอ้ยโดน speed ใหม่ speed ใหม่พอถือนี่ก็ speed วิ่งได้ไกล อยู่ไหนวะ มันมองแทบไม่เห็นเลย โอ้ยติดเก้าอี้อีก เอาใหม่เปลี่ยน เออ ถ้ามันช้าก็เราก็กดสลับใหม่นะครับเพื่อให้มัน speed ใหม่ จะได้กระตุ้นหน่อย เออยิงแม่งเลยระยะเนี้ย กำลังดี มาใกล้ๆก็ speed อะ speed แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ speed ใหม่นี่ ไม่เห็นจะยากเลย โอ้ยโคตรจะโกง อ้าวโอ้โหมาบังหน้าผมเฉยเลยครับ ก็ speed ใหม่ก็ได้แหม ยิงใหม่ เออเนี่ย ปัก ตั้ม ตั้ม ไม่โดนไม่โดนเอ้ามันติดเก้าอี้เหรอ ท่านผู้ชมว่ามันติดเก้าอี้ ไอ้ไอ้ไอ้โง่เอ้ย เรียบร้อย แม่งความรู้สึกว่ามันโคตรจะง่ายเลย เลือกปุ่มที่ถูกต้องอ้าวมันคือปุ่มอะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็เอามั่วซั่วแหละอ่ะ แล้วลองดูดิ อะไรวะเนี่ยเอ้ยเหมือนมันทะลุได้ฮะเมื่อกี้นี่ อืมทางออกอ้าวเจอแล้ว ทางออกงั้นแหละ อันนี้อะไร อ๋อให้กระโดด โอ้โหเจอเลเซอร์อ้าวพอใช้ความเร็วแม่งเหมือนมันเร่งเว้ยท่านผู้ชม พอพอเปิดเลเซอร์เหมือนมันเร่งขึ้นข้างบนเว้ย อ่าปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเล็งไม่ถูก เล็งไม่ถูกตายแน่ แล้วก่อน ปั๊บเออเร่งเลยนิดนึงเออจะล่วงเออเร่งอีกโอเค ไปต่อได้ อ่าข้างนอกถึงข้างนอกแล้ว speed โอ้ไม่ต้องโดดเลย <laughs> โดดเฉพาะตรงนี้ อ่ะเปิดได้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปย้อนดูแป๊บนึง มันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูผมสงสัยไงปกติตรงนี้เราก็ต้องเกิดเปิดปุ่มสวิตช์เนี่ยตรงเนี้ย แล้วมันก็จะมีแผ่นกระดานเหล็กรองไว้เพื่อให้เราผ่านไปให้ได้เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่ต้องเลยเหรอไม่ต้องโดดนี่เดินผ่านแม่งเลยอันนี้โดดนะครับต้องโดดไม่งั้นตาย เอาละมาเจอแล้ว เอาปืนบอมยิงแม่งเลย ไม่ไง ก็จะง่ายเลยเอ้ย มันเดินหรือเปล่าวะ ทำไมมันไม่เดิน ทำไมมันนิ่งแบบนั้น เว้ย ทำไมไม่ไม่วิ่งนะครับพี่ โอ้โหไม่ง่ายเกินไปแล้ว <laughs> ดูดิ ตั้มแขนขาดมาแล้วเนี่ยแล้วอีกแขนข้างหนึ่ง โอ้โหแม่งแบบ อะไรครับเนี่ย มันจะง่ายอะไรกับให้ผู้เล่นขนาดนั้นโอ้โห ว่ะ ยิงอย่างเดียวครับ เอ้ยเอามาดีโอ้โหอะไรครับเนี่ย speed เดียครับเออวิ่งหนีก็ speed ก็ได้ เนี่ยยิงแขนมันน่ะ เออจบแล้ว <laughs> แต่นี่จะเดินมาไอ้โง่เอ้ยไอ้ จะไม่มีสมอง <laughs> อะไรครับเนี่ย แม่งโคตรจะง่าย ทีนี้เราก็ขับรถ โอเค รู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้องขับรถก็ได้นะเอาตัว speed แม่งเร็วกว่าขับรถอีก แต่นี่ไม่ได้ไงพอดีฉากมันบีบบังคับ ให้เราต้องนั่งรถนะครับ อืม ตอนนี้เราจะไปไหนต่อครับเนี่ย โอเคเบรกทางนี้ แล้วก็ไปดูที่ไอ้ ข้างหน้านั่นมันมีอะไรอะ ไอ้ข้างหน้ามันสุดแมปด้วยเหรอ มันสุดแล้วครับท่านผู้ชมมันไปไม่ได้แล้ว <laughs> มันสุดแมปของเกมแล้วครับ งั้นเราก็ต้อง ไปทางที่มันบอกนะ อันนี้ผมลองปีนเฉยมันขึ้นได้เฉย แต่ขึ้นได้ไม่สุดไง อืม ขึ้นได้ไม่สุด โอ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ยตายไหมเนี่ยเออไม่ตายไป ขึ้นไปด้านบน โดดจับ อับปั๊บ อืมขึ้นง่าย เฮ้ยนี่ จะขึ้นตาม โอเคอันนี้ต้องติด speed แล้วอ่าโอเคไม่ติด speed ขึ้นไม่ได้นะ ไอ้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้แน่นอน นี่ไง อ่าโอเคชนะแล้วอืม เรียบร้อย